สวัสดีครับ BTC วันนี้นะครับก็ถือว่าตามแผนที่ผมให้ไว้ในกลุ่มเมื่อวานนะเมื่อวานให้ไว้ตอนเช้าเมื่อวานโอเคนะครับแต่ว่ามันจะติดตรงที่แต้ม 17,500 ก่อนแล้วก็ย่อก็คือย่อนะครับนะแล้วก็ผมบอกไว้ในกลุ่มว่าแนวรับอยู่ที่ 17,300 และ 17,000ถ้วนนะครับนี่ตรงนี้นะ เห็นไหม นี่ครับตรงเนี้ยถ้ายังไม่ผ่านนะครับแล้วก็แนวพักฐานตรงนี้นะครับนะ 17,300 แล้วก็ 17,000ถ้วนนะครับให้ไป2แนวนะถ้ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แล้วสรุปว่ามันลงมาที่ไหนครับนี่ ตรงนี้ นี่ 17,300นะครับนี่ พอดีเลยนะใกล้เคียงแล้วก็สุดท้ายรับไปอยู่แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะทดสอบที่ต้านที่ 17,800 แล้วก็ 18,000 แล้วก็จะมีการย่อตัวนะก็ขึ้นไปถึง 18,000 นะครับแล้วก็ย่อตัวนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นการย่อตัวละโอเคนะ ส่วน day ก็ยังมีพื้นที่ให้ขึ้นอยู่เพราะว่าตรงนี้ทะลุมาละถ้ามันปิดอย่างนี้ทะลุถือว่า day ปิดทะลุนะครับเพราะว่าซ้ายมือแนวต้านอยู่ที่ 17,800 นะตอนนี้แนวที่จะไปต่อไปนี่ก็ตรงนี้ 18,500 ตรงเนี้ยจะเป็นเทรนใหญ่อะที่มันกดลงมาตั้งนานละเห็นไหม แล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับในโซนของ day นี่2รอบตรงนี้ใกล้เคียงอีกรอบหนึ่งรอบ ตรงนี้จะเป็นรอบที่4ละที่มันจะขึ้นไป คาดว่ารอบนี้รอบที่4อาจจะมีแนวโน้มทะลุได้นะครับเนาะ เพราะว่ามองจากเทรนขาขึ้นนี้แล้วก็ MACD เนี่ยปรับตัวระยะยาวเนี่ยขาขึ้นเลยเห็นไหมนะ แนวโน้มที่มันจะทะลุขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ บวกกับมีเริ่มมี volume เข้ามานะทุกคน มีไหม volume โอเคนะมีเขียวเริ่มมาแล้วแต่ยังไม่หนามากนะครับ volume ยังไม่หนานะก็ต้องระวัง เนี่ย แนวที่จะติดต้านต่อไปคือ 18,500 นะครับแต่ ระวัง fake out นะนี่เพราะว่าในอดีตมันก็มีนะ ในอดีตมีหลอกนะครับ fake out นะครับนะ ก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ fake out เราอาจจะดู time frame เล็กลงนะ time frame 15 นาทีถ้ามันมีแท่งปฏิเสธราคา invert hammer shooting star เนี่ย เราอาจจะออกก่อนเนาะ มันก็อาจจะต้อง SL หรือว่าเฝ้านิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ทันได้ดูตลอดเนาะก็ต้องระวังตรงนี้ ถ้าทะลุได้มันจะไปไหนมันจะวิ่งเข้าหาเส้นนี้นะ นี่โซน 28,000 20,900 นี่เส้นนี้ ตัวนี้ต้องมีแรงเทขาย ตอนนี้นะตรงนี้อาจจะ ถ้ามันก่อตัวขึ้นนะแนวโน้มทะลุสูงนะก็ระวังนะใครไป short ตรงนี้ก็ อาจจะเป็นจุดเข้า short ได้เพราะว่าเราก็เข้าตามระบบเข้าตามแนวนะ แต่ก็ระวังมันทะลุนะเพราะว่ามันค่อยๆก่อตัวขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย มีโอกาสทะลุสูงแต่ว่าถ้ามา short ตรงนี้จะค่อนข้าง ลดความเสี่ยงมากกว่าตรงนี้ดีกว่า ถ้าแนวเส้น200เนี่ยเพราะว่าจะมีแรงเทขายเนี่ย แล้วด้านซ้ายนี่จะมีแนวต้านที่ 22,800 ในตรงนี้เลย นี่ต้านตรงนี้เห็นไหม โซน 21,000 21,000โซน 21,000 นะ โซน21,000นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวที่แบบค่อนข้างปลอดภัยมากกว่า มีจุด short นะ ให้ไปแถว28,000กับ20,000แล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อมันอาจจะไม่ถึงครับ มันอาจจะแย่ๆไปเป็นไส้เกือบถึงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบ่งไม้ซอยเข้ามันอาจจะไม่ถึงเป๊ะ ตรงเนี้ย ถ้ามันยืน18,500ได้นะ เดี๋ยวลงกลับตัวส่งนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่น run trend ก็ เล่น long ตามแล้วกัน ถ้ามันทะลุอย่างนี้ก็จะ โอเคลดความเสี่ยงได้ดีนะ แต่ตอนนี้ยังมีด่านที่18,500เนี่ยเราทะลุค่อย follow ก็ได้นะครับเนาะ โอเคนะครับผม ก็ ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ในมุมมอง BTC นะครับ โอเค ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถกดเข้ากลุ่มได้นะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไปเท่านี้ ใครอยากได้เหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ โอเคครับ